ป๊าป๊าคะขอวิธีแก้ดินเป็นกรดที่เห็นผลไวทำยังไงได้บ้างคะ
ง่ายมากแอดซอยอย่างเดียวจบ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช้แอซอยใช้วิธีอื่นมีวิธีไหนที่แก้ดินเป็นกรดได้คะ
ก็มีหลายวิธีที่เกษตรกรเคยใช้กันมาแต่โบราณโบราณเช่นหว่านโดโลไมต์
โดโลไมต์นี่ใช้เวลากี่วีกี่เดือนคะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ
แล้วก็ใช้ยิปซัม
และยิปซัมนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
พอๆกัน
แล้วถ้าเกิดว่าเลือกใช้แอซอยล่ะคะ
ภายในอาทิตย์เดียว
อืม
แต่มันมีมากกว่านั้นไม่ใช่แค่อายุการปรับปรุงยาวหรือสั้นมากกว่านั้นก็คือเราต้องเข้าใจว่าสองอันที่ผมพูดโดโลไมต์กับยิปซัมเนี่ยมันไม่ละลายน้ำมาจากหินมาจากแร่ที่เราขุดขึ้นมาแล้วมาบดบดให้ particle size เนี่ยมันเล็กๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ละลายน้ำเนี่ยละลายน้ำยากเนี่ยพอละลายน้ำเสร็จหรือหว่านลงไปแล้วเอาน้ำตามมันก็ซึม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 ลงไปได้ไม่ได้ลึกหรอกถูกไหมเพราะมันเป็น particle มันก็จะถูกไอ้พวก อินทรีย์วัตถุกรองไว้บ้างอะไรบ้างมันก็กรองอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่สามารถลึกลงไปถึงยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนสี่สิบเซนได้เพราะฉะนั้นเวลาคุณหว่านไอ้สองตัวนี้เข้าไปแล้วนะโดโลไมต์กับยิปซัมเนี่ยพอหว่านไปแล้วเนี่ยคุณเอาเครื่องอะไรเครื่องเครื่องวัด pH มามาปักโอ้โหขึ้นเลยคุณปักเจออะไรรู้ไหมคุณไปปักเจอ
เจอ particle
particle ของไอ้ตัวสองตัวนี้อ่ะยิปซัมกับโดโลไมต์อ่ะเพราะมันเป็นด่างอยู่แล้วอ่ะคุณบอกโอ้ขึ้นทันทีเลยแต่ถ้าคุณปักลึกลงไปอีกอ้าวทำไมเป็นกรดอ่ะเห็นไหมแต่ถ้าเป็นของแอดซอย
แอซอย
เนื่องจาก สินค้าตัวนี้เนี่ยมันละลายน้ำเป็น solution เลยน้ำไปถึงไหนก็ลงไปเรื่อยๆๆๆสามารถได้ถึงสี่สิบเซนแต่ของรากพืชที่ active มากที่สุดของทุเรียนเนี่ยประมาณยี่สิบห้าเซนคุณปักเลยห้าเซนเป็นยังไงสิบเซนเป็นยังไงยี่สิบห้าเท่ากันตรงนี้คือความแตกต่างไม่ค่อยมีคนรู้หรอก
แปลว่าข้อดีของแอซอยในการแก้ดินเป็นกรดนอกจากการแก้ดินเป็นกรดที่เห็นผลค่อนข้างไวภายในหนึ่งสัปดาห์แล้วยังมีเรื่องของการละลายน้ำที่แอซอยเนี่ยจะสามารถละลายน้ำได้ดีเป็น
ได้หมดเลย
solution แตกต่างกับโดโลไมต์แล้วก็ยิปซัมซึ่งจะไม่ละลายน้ำ
เป็นแควลอย
ทำให้ทำให้เวลาเราใช้โดโลไมต์หรือว่ายิปซัมเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราวัด pH ดิน
อืม
ก็เป็นด่างนะ
อืม
ก็แก้ได้นะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ตัวเครื่องวัดดินกรดปักไปเจอเนี่ยไม่ใช่ดินแต่ว่าเป็น particle เป็นอนุภาคของทั้งตัวโดโลไมต์แล้วก็ยิปซัมก็เลยโชว์ว่ามันเป็นด่างแต่ถ้าเกิดว่าเราวัดลึกลงไปกว่านั้นเนี่ยก็จะพบว่าดินยังเป็นกรดเหมือนเดิมดังนั้นสำหรับใครที่เจอภาวะดินเป็นกรดอยู่นะคะแนะนำใช้แอซอยค่ะ